สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูรถกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วย โลกสวยด้วยมือเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงกันเลย ไปกันเลย
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็มีภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ไปกันเลย เด็กๆ เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ที่ไหนกันบ้างคะ และสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กๆ คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพบเจอสิ่งเหล่านี้อยู่รอบๆ ตัวของเราเองนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ มาช่วยกันสรุปความหมายของสิ่งแวดล้อมกันดีกว่าค่ะ สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆ ซึ่งมีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ